สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีผม Dr.Chalawนะฮะในช่วงของการ คุยกันดีกับผม Dr.ชา ประเด็นนี้นะครับก็คือเรื่องของการที่จะนะเตือนไปยังน้องๆที่ สอบนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับแล้วก็ถูกปรับตก เรื่องของความประพฤติเสื่อมเสีย หรือบกพร่องในศีลธรรมดี หรือบางคนตกประวัตินะฮะก็เตรียมตัวอุทธรณ์ด้วย นะฮะหรือแม้แต่ตกเรื่องของคุณสมบัติอื่นนะฮะก็ จำเป็นจะต้องยื่นอุทธรณ์นะครับ ผมได้อ่านข้อมูลและน่าตกใจนะฮะมีน้องๆบางคนนะฮะที่เข้าใจผิดว่า นะครับกรณีเรื่องของการที่ เจ้าหน้าที่นั้นให้เรานั้นสามารถตรวจสอบ ข้อเท็จจริงได้ โดย นะครับ ยื่นคำร้องภายใน7วัน นะครับเพื่อขอดูขอตรวจสอบ อันนี้ไม่ใช่การอุทธรณ์นะฮะ การอุทธรณ์นั้นจะต้องอุทธรณ์ภายใน15วัน นะครับหลังจากที่มีผลประกาศ ดังนั้น ทั้งสองขั้นตอนนี้อย่าสับสนปนเปกันนะครับ ขั้นตอนเรื่องของการขอตรวจเอกสารนั้น ต้อง นะฮะขอดูภายใน15วันการขอดูเอกสารไม่ใช่เป็นการอุทธรณ์นะฮะน้องๆอย่าเข้าใจผิดนะฮะ การอุทธรณ์นะครับตามมาตรา37นะครับ ตามมาตรา44 45ของพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั้น การอุทธรณ์ของน้องนั้นนะครับต้องดำเนินการตามมาตรา37นะครับจะต้องมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายข้อโต้แย้งดุลพินิจของ ผู้บัญชาการแต่ละภาค ดังนั้นไปเขียนอะไรง่ายๆแบบนั้นเนี่ยเห็นแล้วตกใจแทนนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่านี่ผมเป็นอุทธรณ์แล้วนะ ผมอุทธรณ์แล้ว ผมอุทธรณ์ภายใน7วันด้วย แต่เมื่อมาดูในเนื้อหาที่การเขียนแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่การอุทธรณ์ แต่มันเป็นกรณีเรื่องของการขอตรวจดูข้อเท็จจริง นะดังนั้นอย่าเข้าใจผิดและที่สำคัญนะครับการอุทธรณ์นั้น จะต้องประกอบไปด้วย3องค์ประกอบที่สำคัญ ข้อเท็จจริงนะครับที่จะโต้แย้งเขา ข้อกฎหมายดูสิครับว่าเขาตัดสิทธิ์เหล่านั้นเนี่ยตีข้อกฎหมายโดยชอบหรือไม่ 3. ดุลพินิจ นะฮะที่ตัดสิทธิ์เหล่านั้นเป็นการใช้ดุลพินิจนะฮะได้หลักสัดส่วน หรือไม่ นะโดย ใช้เรื่องของคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดนั้นเป็นแนวในการที่จะโต้แย้งดุลพินิจว่า นะผู้บัญชาการแต่ละภาคนั้นใช้ดุลพินิจชอบ ตามกฎหมายหรือไม่นะครับมันมีหลักของมันอยู่นะฮะ ดังนั้น ก็เลยห่วงใยน้องๆว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย ใช้สิทธิ์ถูกต้องหรือไม่ อย่าหลงนะฮะการตรวจสอบเอกสารนั้น สามารถขอตรวจสอบได้ภายใน7วัน พอตรวจเสร็จแล้วหน้าที่ของท่านนะฮะ ที่เหลืออีก7วันนะครับต้องเขียนคำอุทธรณ์ ทีนี้ จะทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ไหมได้แต่คนละฉบับ คนละฉบับ นะท่านจะอ้างการขอดูเอกสารนะครับเป็นการอุทธรณ์ ไม่ได้ นะอย่าไปหลงผิด คลิปนี้เป็นคลิปที่นำเสนอเพื่อให้น้องๆนั้นได้เข้าใจนะครับว่าขั้นตอนนั้น มันแบ่งแยกกันยังไงนะฮะ ดังนั้นอย่าไปสับสนอย่าไปปนเปกันนะครับมีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับที่ช่อง YouTube ของ Dr.Chalaw Talk หรือจะเข้าเพจ Dr.Chalaw ก็ได้นะฮะ มีคำปรึกษาให้น้องๆตลอดนะฮะอย่าลืมนะครับต้องอุทธรณ์ภายใน15วันนับแต่ประกาศคือวันนี้ประกาศเป็นวันแรกนะนับไปเลยนะฮะ15วัน นะฮะถ้าใครเขียนไม่ทันนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ ในการฟ้องศาลปกครองได้ บางคนบอกไม่ฟ้องไม่อุทธรณ์ได้ไหมขออนุญาตไปใช้สิทธิ์ในการฟ้องศาลปกครองเลยบอกไม่ได้ นะฮะเพราะกฎหมาย นะครับกฎหมายการฟ้อง คดีปกครองนั้น ตามมาตรา 42 วรรค 2 เขียนไว้ชัดเจนว่า จะต้องผ่านกระบวนการเยียวยาภายในก่อน พูดง่ายๆคือต้องมีการอุทธรณ์ คำสั่งไปยัง ผู้ที่ จะทำคำสั่งก็คือผู้บัญชาการภาค เมื่อผู้บัญชาการภาคไม่เห็นด้วยก็จะส่งเรื่องให้ผบ.ตร.ในการพิจารณาอุทธรณ์ต่อไปดังนั้น นะ ถ้าบอกว่าไม่อุทธรณ์จะขอไปสู้ศาลเลยนั้นไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดนะฮะโอเคถ้ามีอะไรก็นะครับเข้ามาติดตามแล้วก็มาฟังได้คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอ๋ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Dr.Chalaw Talk ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฉันไม่ปวดร้าวอะไรเลย ร้อน